รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ PNK Global ผู้ผลิตปุ๋ยตราปลาวาฬบิ๊กเวล น้ำดื่มแกรน ASA ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้า เพื่อคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะครับพบกันเช่นเคยเลยนะ ทุกๆเช้าวันอาทิตย์เวลาดีดีแบบนี้6โมงครึ่งจนถึง7โมงทางททบ 5 HD กับเครื่องมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดใน 3 โลกมาอีกแล้วนะจ๊ะ นี่คุณผู้ชม วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลย บริษัท PNK Global สำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี จะมาตามหาท่านประธานคนสวย ดรรัชนีมหานิยมว่าท่านอยู่ที่ไหนกันเนาะและวันนี้โอ้โห เรียกว่ารถยนต์เต็มหน้าบริษัทเลย แสดงว่าต้องมีคนมาทำอะไรกันที่นี่แน่นอน เดี๋ยวเราไปติดตามว่าเข้ามาทำอะไรกันที่บริษัทแห่งนี้ และท่านประธานคนสวยแอบอยู่ที่ไหน ตามหากันดีกว่า เดี๋ยวไปตามหากับผมดีกว่าว่าเขาทำอะไรด้านในบริษัทไปกันดีกว่าจ้า คนเต็มเลย สวัสดีจ้า World Class ด้วย
ท่านสามารถเอาเคสต่างๆจากในกลุ่มนะ
ยกไม่ได้หนัก
จาก
คุณผู้ชมจ๋าและแล้วตอนนี้ผมตามหาผู้หญิงที่สวยที่สุดในบริษัทเจอแล้วก็คือท่านประธานคนสวย ดรรัชนีมหานิยมอยู่ตรงนี้แล้วท่านประธานสวัสดีด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นจังเลยขึ้นมาคฤหาสน์สุดสวยท่านประธาน
ค่ะขอบคุณค่ะ
และข้างล่างนี่คนเต็มไปหมดเลย ผมเห็นมีทั้งคุณพ่อคุณแม่มีคุณลุงคุณป้า มากันเต็มหมดไปเลยโอ้ยเขาทำอะไรกันข้างล่างครับท่านประธาน
เขามากันแบบนี้เกือบทุกวันเลยค่ะ
จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คือว่าผู้สูงอายุก็มาดูแลเรื่องสุขภาพ ที่นี่จะเน้นแบบผู้สูงอายุแล้วก็มาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสนุกสนานอย่างเงี้ยแล้วก็
ม เพราะว่าข้างล่างเขากิจกรรมเขานอกเหนือจากเขาคุยกันเขามีกิจกรรมมีเต้นมีอะไรกันด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะไม่ว่าจะเด็กขนาดไหนคุณเข้มก็เหมือนกันอีกหน่อยก็เป็นผู้สูงอายุเหมือนกันกับเขา
ผมก็ อุ๊ย อีกไม่นานครับท่านประธานแต่ว่าตอนนี้ยังอยากจะเก็บความวัยรุ่นอยู่นิดนึง <laughs>
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยเรารู้ถึงจิตใจของคนที่เขาสุขภาพไม่ดีแล้ว
อื
ว่าเขาจะต้องมาอยู่ยังไงกันเขาถึงจะมีความสุขอะไรเงี้ยสนุกสนานแล้วก็
ม
ช่วยทำเกี่ยวกับธรรมชาติบำบัดให้พวกเขาด้วย
ก็แสดงว่าที่เห็นเนี่ยคือแม่แม่พ่อพ่อลุงลุงป้าป้าเนี่ยคือเขามาเพื่อเขาจะมาหาเรื่องดีๆให้กับสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงอ้าวแล้วเขาเป็นอะไรกันมาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ หาเพื่อนด้วยโอ้โฮหลายหลายอย่างมาก
เหรอฮะ
พอเราอายุมากๆเนี่ยสุขภาพก็ย่อมไม่ดี
อืม
นะคะเป็นเรื่องปกติธรรมดาเกิดแก่เจ็บตายทุกคนไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลย
อืม
แต่วันเนี้ย PNK เรารองรับผู้สูงอายุที่ พ่อๆแม่ๆเรานั่นแหละ <chuckles> นะ
พ่อพ่อแม่แม่ของที่เราเห็นกันด้านล่างเนาะ
ใช่ค่ะให้เขามีความสุขให้เขามาอยู่กับ เพื่อนเขาผู้สูงอายุด้วยกันเนี่ยมาเจอกันน่ะก็มีความสุขนะแล้วก็ยังมีเรื่องสุขภาพที่เราทำเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมด้วย
อืม ครับ อืมผมแอบเห็นมาก่อนว่าจะมีสมุนไพรหลายๆอย่างเลยที่แบบว่ามีประโยชน์กับร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านประธานเล่าให้ฟังหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับผม
โอ้โฮสารสกัด สมุนไพรเราหลายตัวมากนะคะอย่างเราใช้สารสกัดดีๆทั้งนั้นเลย
ครับ อืม
ก็เหมือนกับสมุนไพรที่เอากะที่เขาสกัดกลายมาเป็นอาหารเสริม เราไม่ใช่ว่าเป็นสมุนไพรที่ยาต้มยาหม้อ
อืม
เหมือนหมอหลวงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ของเราเนี่ยทันสมัยแล้ว
ครับ
นะคะซึ่งผ่านวิวัฒนาการ นะคะผ่านคือโรงงานของเรามาตรฐานเดียวกับการที่ ผลิตยาแผนปัจจุบันเลย
อืม
เราใช้เครื่องมือเดียวกันหมดนะคะ
ก็แสดงว่าพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยมีปัญหาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะบางคนอ่ะแข้งขาไม่ค่อยดีเดินไม่ค่อยไหว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็มาช่วยกันดูแลฟื้นฟูกัน
ใช่ค่ะ
สายตาไม่ค่อยดีได้ไหมท่านประธาน
โอ้โฮยิ่งหนักเลยยิ่งดีตอนนี้ขายดีมากๆเลยตัวนี้เพราะว่าเด็กสมัยเนี้ย
ต้องมาดูแลเนาะ อืม
เล่นแต่โทรศัพท์
อ๋อใช่สิสายตาเราจะไปเร็วมากเลยเพราะเรา
ใช่
มือ ตาก็อยู่กับจอมือก็เล่นเขี่ยทั้งวันเลย
ใช่ ใช่อยู่แต่หน้าคอม
ครับครับ
นะคะสมุนไพรที่ของเราที่นำมาเนี่ยก็หลักๆเลยคือพลูคาว
ภูคาวเคยได้ยินบ่อยมากเลยแต่ว่าเขาเป็นยังไงครับภูคาวท่านประธาน
ใช่ค่ะ เป็นผักชนิดหนึ่งซึ่ง
อืม
มีมานานแล้วแล้วไม่ใช่ของประเทศไทยประเทศเดียว
ครับ
มีหลายๆประเทศด้วยแต่ทีเนี้ยที่มาเจอที่มาสนใจพลูคาวเนี่ยเขาช่วยในเรื่องพวกน้ำเหลือง
อ
พวกในืเรื่องเกี่ยวกับพวกเชื้อไวรัสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงนะคะแล้วก็มีพวกเห็ดหลินจือของเราอะนะคะ
ม อืม อันนี้ผมได้กินบ่อยแล้วก็ชอบกินด้วยกินบ่อย
ใช่ ใช่ค่ะเห็ดหลินจือใช่ไหมคะโอ้โฮเป็นราชาเลยตัวนี้นะคะเป็นพระเอกเลย
ครับผม อืม
มีดาวอินคาที่บำรุงสมองอีก
อืม
นะคะ369นะคะมี โอเมกา 9อะค่ะอยู่ในตัวของเขาบำรุงสมอง
ครับ
นะคะเพราะว่าพออายุมากๆแล้วความจำเสื่อม
โอ้ยผมได้เริ่มเป็นแล้วท่านประธานบางทีหลงหลงลืมลืม
<laughs> นี่อายุแค่20เองนะ
อุ้ย กราบขอบพระคุณอย่างสูงอุ้ยหน้ายังได้อยู่ใช่ไหม
20 กว่าๆยังได้อยู่ค่ะ
ท่านประธานเลข3แล้วครับท่านประธานเลข3 แล้ว
อ๋อเหรอคะ ยังหล่ออยู่เลยเนาะนั่นแหละต้องกินดาวอินคานะคะแล้วก็จะมีอีกหลายๆตัวเลยอย่างถั่งเช่าเนี่ยเราก็เป็นถั่งเช่ามาจากทิเบตเลยนะคะ
อืม ทางเช่าหลายๆคนจะคิดว่าต้องผู้ชายอย่างเดียวกินจริงๆใช่ไหมท่านประธาน
ไม่ใช่ค่ะผู้หญิงก็ทานได้ค่ะของ
อืม
มันจะช่วยในเรื่องฮอร์โมนในร่างกายคือคนที่เป็นวัยทองผู้หญิงก็เป็นวัยทองได้
อืม ครับ
ผู้ชายก็เป็นวัยทองได้ค่ะ
อ๋อวัยทองนี่คือเฉพาะเอาทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ถูกต้องค่ะ
ผมเคยเข้าใจว่าวัยทองนี่คือผู้หญิงอย่างเดียวผู้ชายไม่เกี่ยว
ผู้ชายก็เป็นค่ะ
ทั้งสองเพศเลยเนาะอืม
ใช่ค่ะ แบบฮอร์โมนมันผิดปกติในร่างกายนะคะก็ต้องทานพวกนี้เสริมเข้าไปเพราะเดี๋ยวเนี้ยถ้าเราทานแต่อาหารอย่างเดียวอะมันก็ไม่ได้ครบทั้ง5หมู่ใช่ไหมคะแล้วบริษัทเราเนี่ยก็ไม่ใช่แต่ทำอาหารเสริมอย่างเดียวบริษัทของ
ครับ อืม ครับ
PNK เราเนี่ยที่คนมากันเยอะแยะเนี่ยแม่ๆเนี่ยได้ไปเที่ยวด้วยคุณเข้ม
อ๋อผมจะถามพอดีท่านประธาน
ค่ะ
เห็นว่าจะมีแผนงานที่จะพา พวกพ่อพ่อแม่แม่เขาไปท่องเที่ยวกัน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับท่านประธาน
ทำมานานแล้วค่ะ6 ปีแล้ว
ครับ อืม
เราเปิดบริษัทมา6ปี PNK ก่อตั้งขึ้นมาเป็น PNK Global นะคะ
ครับ
ปุ๋ยของเราก็เป็นพญานาคาออร์แกนิกใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็เป็น Boundary นะคะ Boundary ก็คืออีกบริษัทหนึ่ง
เป็นบริษัทสำหรับ
เป็นเครือ
ทำทัวร์ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะทำทัวร์การท่องเที่ยวให้กับพี่น้องประชาชน พาแม่ๆไปเที่ยว
อุ้ย
<laughs> ใช่ค่ะ
อิจฉาจังเลยเนาะ
<laughs> ถ้าใครเนาะอยากจะเที่ยวกับ PNK ก็ต้อง Boundary เลยค่ะ นะคะก็พากันไปเที่ยวทุกๆอย่างที่เนี่ยก็จะเที่ยวฟรีด้วยแต่ว่าถ้าคนไหนที่จะซื้อมาร่วมกันก็ได้ถ้าคนไหนที่แบบไม่ได้อยากทำ
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่ากินดีแล้วอยากบอกบุญต่ออย่างเงี้ยแต่ว่าอยากจะมาเที่ยวกับ PNK ก็สามารถมาร่วมได้
ยังไงก็ได้หมดเลยเนาะ
ได้หมดเลย
นอกจากมาดูแลสุขภาพเพราะว่ามี
ค่ะ
สมุนไพรหลากหลายตัวที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพโดยเฉพาะผู้สูงวัยเนาะ
ค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ลุงลุงป้าใครที่คิดว่าร่างกายไม่ค่อยดีกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีสายตาไม่ดีเดินไม่ค่อยไหวมาปรึกษาดีกว่า
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับผมอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะถามท่านประธานเหลือเกิน
แล้ว ค่ะค่ะ
ตอนนี้คือโด่งดังมากเลยโดยเฉพาะสวนทุเรียน
ค่ะ
ปลาวาฬบิ๊กเวลเป็นยังไงบ้างครับในพื้นที่ สวนต่างๆที่เขาเอาไปใช้แล้วก็โอ้โหผลิตภัณฑ์ทั้งทุเรียนเอยเงาะเอยผลไม้หลากหลายอย่างเลยท่านประธาน
ดีมาก
อืม
เขาตอบรับมาดีมาก อย่างเช่นท่าน
ครับผม
เราได้ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอย่างจันทบุรีเนี่ยได้ผู้ใหญ่จากท่านเป็นสจ6สมัยนะคะ
อืม
พอเขารู้ว่าเฮ้ย ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นอินทรีย์ด้วย แล้วตอบโจทย์พี่น้องประชาชนด้วย ทั้งทุเรียนทั้งเงาะอะไรเงี้ยทำให้ชาวสวนเนี่ยต้นทุนน้อยลง
อืม ลดต้นทุน
ใช่ลด
เพิ่มรายได้
เพิ่ม ผลผลิต
เพิ่มผลผลิตด้วย
ใช่ เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ปลอดสารพิษสารเคมีด้วย ตรงเนี้ยที่ PNK ทำอยู่
โหน่าภูมิใจแทนพี่น้องชาวสวนเกษตรกรแต่ว่าตอนนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
ทางภาคตะวันออกนี่คือคึกคักมากเลยไม่ว่าจะเป็นทุเรียนยังมีอยู่ทุเรียนยังมีอยู่แล้วก็อะไรนะเงาะวันนั้นผมแอบกินหูมังคุดเงาะลูกใหญ่เต็มปากเลยท่านประธานคือแบบปกติผมกินเงาะคือทานคำเดียวหมดทีนี้คือเต็ม <laughs> หวานอร่อยมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ เงาะมังคุด <chuckles> แล้วก็หวานด้วยแล้วก็ปลอดจากสารพิษสารเคมีด้วยอันนี้สิ่งที่
ครับเพราะว่าเป็นออร์แกนิก
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือเรื่องราวที่ดีๆทางเรื่องของสมุนไพรนะครับท่านประธานเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
อินปุ๋ยอินทรีย์ที่ช่วยเกษตรกรให้เขามีผลผลิตที่ดีขึ้นลดต้นทุนแล้วก็รายได้เพิ่มมากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งเที่ยว
เที่ยวทำให้คนมีจิตใจสนุกสนาน ทำให้คนมีความสุข
ครับผม
เนี่ยสิ่งที่ PNK มอบให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับผมท่านประธานผมขอเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
ใครที่มีปัญหาสุขภาพหรือว่าใครที่อยากมาท่องเที่ยวหรือว่าใครที่เป็นเกษตรกรอยากจะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้ท่านประธานฝากหน่อยแล้วใครที่สนใจ
ค่ะ ตามหน้าจอนี้เลยค่ะ แล้วก็พี่น้อง สมาชิกทั่วประเทศติดต่อได้เลย ถ้าคนไหนที่เขาไปเชิญพี่น้องที่บ้าน บอกบุญที่บ้านเนี่ยพี่น้องสามารถที่เข้ามา
ครับ
รู้จัก PNK ได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้ตัวแทนของเราทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆคนเลยค่ะ พร้อมที่จะให้พี่น้องได้มีรายได้ แล้วก็มีสุขภาพที่ดี แล้วก็ไปท่องเที่ยวกับ PNK กันทุกๆคนเลย
ครับผมนะฮะย้ำอีกหนึ่งรอบเลยนะจ๊ะสำหรับใครก็แล้วแต่นะที่อยากมีสุขภาพที่ดีอยากมาใส่ใจดูแลเรื่องสุขภาพนะครับมีสมุนไพรดีเยอะแยะมากมายของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
PNK แถมเกษตรกรนะครับยังสามารถนำปุ๋ยอินทรีย์แบบนี้เป็นออร์แกนิก
ใช่ค่ะ
100% เลยเอาไป่
ใช
ใช้แล้วก็ทำให้ผลผลิตของคุณดียิ่งขึ้น
ค่ะ
พืชทุกประเภทใช้ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ยังได้รับรางวัลการันตีด้วย
รางวัลผมเห็นข้างล่างเต็มไปหมดเลยท่านประธาน
โลกใช่ค่ะ ใช่ ไปดูแล้วใช่ไหมคะ
ดูเรียบร้อยแล้วโอ้โหเต็มตู้เลย
เต็มตู้เลยเยอะแยะเลยค่ะค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศกันด้วยอันนี้ไม่ธรรมดานะเที่ยวต่างจังหวัดดีแล้วไปต่างประเทศกันด้วยนี่ต้องตบมือให้กับ
ค่ะ ค่ะ
PNK งามๆด้วยนะจ๊ะ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวครั้งต่อไปนี่ท่านประธานจะให้ผมไปเจอกับพ่อแม่ใช่ไหมไปพูดคุยกับท่านนะว่าท่านมีอะไรมาฝาก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยคุยกับคนแก่อุ้ยไม่ได้เขายังไม่แก่นะเขาแค่สูงวัย
<chuckles>
<laughs>
เป็นวิทยาทานค่ะให้กับพี่น้องด้วย
ครับ เอาความรู้เหล่านั้นมาปรับใช้นะเพราะว่าเนี่ยวัยรุ่นอย่างที่นั่งเนี่ย
ใช่
รู้หรือเปล่าว่าตัวเองไขข้อจะไปเมื่อไหร่ไม่รู้
ใช่ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวขอบคุณท่านประธานนะครับเดี๋ยวให้ท่านประธานไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวแค่มณฑลคนหล่อจะแอบไปเจอพ่อแม่จะขอไปขึ้นเวทีเต้นสักเพลงสองเพลง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณ
<laughs> ขอบคุณนะครับท่านประธาน ยอดเยี่ยมที่สุดเลย
ใช้ไม่ยากก็อยากให้ลองดูสิเทคนิคดีๆ
ค่ะ
และแล้วตอนนี้นอกเหนือจากท่านประธานคนสวยแล้วนะครับ อาจารย์น้ำมนต์เมื่อกี้ไปแอบเต้นกันมา มันมากเลยอาจารย์แอบมาหาเราอีกแล้ว
อุ้ยท่าไร้กาจมากเลยนะท่าสวยมากเลยเมื่อกี้โอ้โหออกกำลังกายได้เหงื่อ
เหรอ โอ้ย
ได้เหงื่อ
แต่ผมได้ยินคนแอบหอบด้วยนะ
อุ้ยหอบนิดเดียวนิดเดียว
โอเคนะ
ค่ะ
เอาเลยครับท่านประธานตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้วซึ่งทุกๆ
ค่ะ
ครั้งเราจะมีการแจกของกันด้วย อุ้ยอยากได้
ใช่
ค่ะ
วันนี้แต่ว่าก่อนแจกต้องมีคำถาม เราจะไม่แจกง่ายๆ
คำถาม
ต้องมีคำถามให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกัน
ใช่ วันนี้ถ้าคนไหนที่ดูจบอ่ะ
ครับผม
ก็จะรู้ว่าเราทำอะไรกันอยู่ ไม่ตกเทรนว่างั้นเถอะนะคะ วันนี้ขอถามว่าบริษัทในเครือของ PNK Global เนี่ย เขาการท่องเที่ยว ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าอะไร choice แรก
ใช่แรกค่ะ
choice แรกบราวดาลี่ทัวร์ผมจำได้ผมจำได้จำได้
ผมว่าไม่ใช่นะผมว่า
ใช่ไหม
เหรอฮะ
ไม่ใช่
อาจารย์น้ำมนต์ว่าไม่ใช่เนาะเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับผม บาวนี่ทัวร์
อุ๊ย
บราวนี่ มันก็ชา
<laughs> ทำไมชื่อหวานจังเลย
<laughs> หรือเปล่าขนม โอเคบราวนี่
ใช่
กับบราวเดอรี่นะ
เหรอ กับบาวดารี่ทัวร์
ค่ะ
ผมจะเชื่อใครดี ไม่รู้คุณผู้ชมตอบมาแล้วกันนะฮะแจกกี่รางวัล
ค่ะ ก็วันนี้ให้3รางวัลเลยค่ะ
3 รางวัลเป็นอะไรครับท่านประธาน
ครีมกันแดดค่ะเพราะว่าอาจารย์น้ำมนต์นี่ใช้อยู่ตลอดเลย
อุ้ย
แล้วก็พิธีกรรูปหล่อ
นี่แหละ
สามโลกก็ใช้อยู่ตลอด
ถึงแม้ว่าเราจะดำแต่เราผิวดีนะท่านประธาน
ค่ะ
คำถามง่ายๆนะครับบริษัทในเครือของ
ค่ะ
PNK อีกหนึ่งบริษัทที่ทำทัวร์ชื่อว่าอะไรระหว่างบาวดารี่ทัวร์กับ
บาวนี่ทัวร์
จะเชื่อใครระหว่างพิธีกรคนหล่อกับอาจารย์น้ำมนต์คนหล่อ
ตอบคำถามมาได้เลยนะครับใน Facebook Fanpage ของบริษัท PNK Global หน้าจอนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เราให้3รางวัลนะครับ
ครั้งหน้าจะมาหาอีกคิดถึง
ค่ะ
เพราะว่าบริษัทอยู่ใกล้นิดเดียวเองแค่นี้
ใช่
รอนะรอ
แล้วก็
มาแดนกันอีกนะ
ยังแบบต้องสัมภาษณ์อีกคราวหน้าใช่ไหม
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวผมจะแอบมาหาจะแอบไปคุยกับหลายๆท่านอีก
ใช่ สัมภาษณ์ประธานโซนด้วยเนาะโอเคค่ะ
ได้เลย ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านและกันขอบคุณท่านประธานขอบคุณอาจารย์น้ำมนต์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปมีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามรับชมได้เลยนะจ๊ะทุกคน <laughs> สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ PNK Global ผู้ผลิตปุ๋ยตราปลาวาฬบิ๊กเวล น้ำดื่มแกรน ASA ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม คุณผู้ชมจ๋าและตอนนี้เข้มมณฑลคนหล่อก็ได้มาอยู่ในคฤหาสน์งามแห่งนี้โซฟาสวยจังเลย <laughs> มี4ท่านนะครับที่จะมาพูดคุยวันนี้เดินทางมาจากต่างจังหวัดเยอะแยะมากมายเลยอุ้ยต้องดูโพยเพราะว่าหลายคน <laughs> ท่านแรกก็คือผอ.ประจวบฝ่ายกระโทกนะครับมาจากโคราช ท่านที่2ผอ.ชัชวาลไหลมาจากจังหวัดเลย อีกหนึ่งท่านนะครับคุณวนิดาอุ้ยเจริญ จากพิษณุโลกอุ้ยไกลไกลแล้วก็ผู้จัดการพิมพารอดอินนะครับจากพิษณุโลกทั้ง4ท่านสวัสดีด้วยจ้า
ครับ สวัสดีครับ
มาจากคนละมุมเมืองทั่วประเทศเลยนะแล้วมารวมตัวกันได้ยังไงเอ่ยเนี่ย
ก็โดยส่วนตัวของผมนะครับ ผมชื่อประจวบฝ่ายกระโทกนะครับ
ครับผม เรียกสั้นๆว่าพี่เปียกเนาะพี่เปียก
ใช่ครับตอนนี้ครับตอนนี้ทำงานอยู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็มีคนแนะนำนะครับให้เข้ามาที่นี่เป็นโรคหัวใจแบบรุนแรงนะครับ
ผอ.เปียกอ่ะครับผม ครับ อืม
แล้วก็มาเห็นบริษัทมีมาตรฐานนะครับ เราก็เลยได้เอาสมุนไพรของเราสารสกัดของเรานะครับ ไปทานแค่2อาทิตย์กว่าๆนะครับ พอไปตรวจร่างกายปุ๊บนี่โรคหัวใจที่เป็นคลื่นหัวใจผิดปกติอยู่แล้วนะครับกับเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพออะไรอยู่แล้ว
ครับผม
แต่เมื่อตรวจร่างกายณวันนั้นก่อนนะครับตรวจร่างกายประจำปีก่อนที่จะไปพบแพทย์เฉพาะทางนะครับ หมอเลยเรียกไปคุยว่าพี่ไม่พบ ยังไม่ได้ไปทำอะไรแบบรุนแรงเลยไปพบแพทย์เฉพาะทางเลยทำไมพี่ดีขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อืม อุ้ย
นะครับ เพียงแค่2อาทิตย์กว่าเราก็เลยประทับใจกับสินค้านี้มากนะครับ แล้วก็เขาหมอเลยบอกว่าให้พี่ดูแลร่างกายดีๆนะครับก็กลับบ้านกินยาตามปกติแล้ว2เดือนเรียกมาตรวจซ้ำก็ไม่มีไม่ต้องบอลลูนหัวใจไม่ต้องอะไรเลยนะครับ
ก็แสดงว่าหัวใจมีปัญหามาก่อนเป็นโรคหัวใจ
ใช่ครับสักปี2ปีละนะครับมันก็เจ็บหน้าอกเจ็บอะไรเลยนะครับ
โอ้ย และตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับผอ.
ตอนนี้ก็ทำงานได้ปกติแล้วก็ไม่ต้องบอลลูนไม่ต้องอะไรเลย
เปียก
มีเพื่อนหลายๆคนก็ต้องไปบอลลูนแล้วก็ทำให้ร่างกายเสียไปเลยนะครับ
เรื่องนี้มาจากสมุนไพรเลยล้วนๆเลยใช่ไหมผอ.
ครับผมจากที่เข้ามาแล้วก็เรามาประทับใจตรงนี้เพราะว่าเรามาเจอจริงๆแล้วก็ประทับใจกับบริษัทของท่านประธานดร.ราชินีมากๆนะครับ
ยอดเยี่ยมเลยนะเห็นไหมล่ะคนเป็นโรคหัวใจก็พึ่งพาสมุนไพรจริงๆแล้วไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตังค์เยอะแยะเลยนะครับผอ.
ใช่ ครับ
เปียกครับผม
ก็แบ่งเวลาตามที่เขาแนะนำนะลองมาดูนะครับว่าคนของไทยมันดีจริงไหมอะไรแบบนี้
อืม
พอผมเห็นว่าส่งมีมาตรฐาน GMP ส่งออกทั่วโลกได้ผมก็เลยลองเลยแล้วก็ได้ผลที่ดี
ครับผมแล้วก็ มั่นใจ
มั่นใจมากๆเต็มร้อยเลยครับ
เต็มร้อย <laughs> สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจจะไม่ใช่คนอกหักนะอันนั้นไม่เกี่ยวคนละเคสกันนะอันนี้ขอผอเปียก
ใช่ครับผม
สำหรับโรคหัวใจนะอีกหนึ่งท่านก็คือผอทุเรียน เป็นยังไงมายังไงครับผมถึงมาเจอกันที่นี่ได้ที่ PNK
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็พอดีช่วงนั้นคุณแม่ป่วยเนาะคุณแม่ป่วยจะฟอกไตค่ะ ด้วย
ครับ
ก็เลยทำให้รู้จักPNK ของเราเนาะก็มีผู้แนะนำแหละ ท่านรองวาเรียคุณหมอท่านไปแนะนำแล้วก็ดิฉันก็เข้ามาที่นี่เลยเนาะด้วยตัวเองก็ป่วยคุณแม่ก็ป่วยค่ะ ก็เลยได้เข้ามาที่ศูนย์ก็ได้เอาตัวฟื้นฟูของเราเนาะเราจะเรียกตัวฟื้นฟูหรือสารสกัดเนี่ยแหละธรรมชาติบำบัดของเราเนี่ยได้ไปให้คุณแม่ทาน คุณแม่ก็ดีขึ้นจากที่จะฟอกไตก็ไม่ต้องฟอก
อืม
ตัวเองเนี่ยก็คือหลายโรคก็คือเป็นทั้งไมเกรนริดสีดวงทวารแล้วก็เป็นปอดด้วยเป็น TB เป็นวัณโรคปอด
อืม
แล้วทีนี้ด้วยล่าสุดเลยก็คือเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่3ไม่รู้ตัว
อุ้ย ระยะที่3นี่คือมันน่าจะก้อนแบบใหญ่แล้วใช่ไหมครับ
ใหญ่ค่ะใหญ่ค่ะเท่าไข่ไก่เลย
โอ้มันอยู่ตรงไหนครับผอ
อยู่ที่ลำไส้ค่ะลำไส้ใหญ่
เหรอแล้วก้อนเท่าไข่ไก่เลยเหรอ
ค่ะ ค่ะใหญ่มาก
โหอันตรายจังเลย
ค่ะก็คุณแม่เหยียบให้ทุกวันทุกวันก็เลยแตก เข้าโรงพยาบาลด่วนเลยผ่าตัดเลย
เดี๋ยวก่อน มะเร็งในท้องมันแตก
ค่ะก้อนนั้นนะขยี้ทุกวัน
อุ้ยจะทำยังไงอ่ะ
ก็ไปหาคุณหมอด่วนเลยคืออยู่ไม่ได้แล้วก็คือคุณหมอบอกว่าโอ้โหผ่าตัดด่วนเลย3
ครับ
ทุ่มนี้เขาบอกว่าโอ้โหอยู่มาได้ยังไงมะเร็งระยะที่3เนี่ยมันไม่ค่อยรอดหรอกนะว่าไงนะก็บอกท่านก็ผ่าตัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าโอ้โห
อืม
เราก็ดีใจค่ะจริงๆแล้ว คือทานผลิตภัณฑ์ตรงนี้มาเป็นปีแล้วเราก็มั่นใจว่าเขาบอกว่ามะเร็งอันเนี้ยไม่กระจายไปไหนเลยก็คืออยู่แค่ตรงนั้นอยู่ที่ก้อนตรงนั้นเสร็จตัดปุ๊บก็คุณหมอบอกว่าสบายใจได้
อืม
ก็ไม่ไปที่อื่นแล้วก็คือให้รักษาควบคู่กับ โรงพยาบาลอยู่แล้วเนาะแล้วก็ นอนป่วยอยู่งูผ่าตัดเข้า2 รอบคุณเข้มผ่าตัดเข้า2
ครับ
รอบเลยผ่าตัด2 รอบ
โอ้ย อืม
นั่นแหละก็ดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลมาท่านดร.ก็บอกว่าให้ทานตัวฟื้นฟูไปเลยต่อเนื่องไปเลยก็ดีวันดีคืนเดือนเดียวค่ะคุณเข้มสามารถเข้าศูนย์มาได้ตลอดจนถึงทุกวันเนี้ยค่ะ
อุ้ย จริงๆแล้วเรื่องมะเร็งเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่ามันคาดเดายากเนาะ
ค่ะเดา
แล้วก็เป็นระยะที่3ด้วยใหญ่ด้วยแต่ตอนนี้คือสุขภาพดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ ดีค่ะมีเรี่ยวมีแรงทานอาหารได้
เออ
ค่ะอันนี้คือโชคดีมากๆโชคดีมากๆแล้วก็
อ่า
ให้หลายๆคนที่แบบว่าถ้ามาเจอ ตัวฟื้นฟูของเราเนาะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมั่นใจได้เลยค่ะอันนี้ฝากชีวิตไว้ได้เลยคือเราสามารถรักษาควบคู่กับโรงพยาบาลไปได้เลย
อืม
อันนี้มีทางเลือกแล้วก็ทางรอดของพวกเราเนี่ยมะเร็งถามว่ากลัวไหมคะ
กลัว
นะตายได้เนาะบางคนน่ะแค่เดือน2
ใช่
เดือนก็เสียชีวิตค่ะคุณเข้มถ้าระยะขนาดนี้เนาะ
อืม
ก็คอยดูกันต่อไปว่าชัชวันเนี่ยเนาะจะรอดไปถึงไหนเนาะ
ต้องรอด
ต้องรอดก็เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าต้องรอดค่ะเพราะว่ามีเรี่ยวมีแรง
เออ ครับ
ดีมากๆเลยก็มีกำลังใจด้วยแล้วก็
ครับผม
ท่านดร.ก็ให้กำลังใจทุกวันว่ามั่นใจ
อ่าแล้วต้องมั่นใจเนาะ
ค่ะ สู้ๆค่ะ สู้ๆ
นะครับผมก็
ค่ะ
มะเร็งก็คือโรคแต่ว่ามันก็เราสามารถดูแลสุขภาพเราของเราให้ดีขึ้นได้เนาะ
ค่ะ มันแค่เล็งค่ะมันยังไม่ยิง
อ่า เดี๋ยวแอบยิงนะ <laughs> เอาล่ะนี่คือประสบการณ์ของผอ.ทุเรียนนะครับ คุณผู้ชมครับ รายการยังไม่จบนะ อย่าเพิ่งรีบหนีไปไหน พักโฆษณาแป๊บเดียว เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะจ๊ะนะจุนะจีนะคะ สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ PNK Global ผู้ผลิตปุ๋ยตราปลาวาฬบิ๊กเวล น้ำดื่มแกรน ASA ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม อีกหนึ่งคนอยู่ใกล้ๆกันนี้เลย อันนี้ก็ไม่แพ้กันหนักหนาสาหัสเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
น้องเปรี้ยวเป็นอะไรมาเอ่ย
ค่ะ เป็นตอนแรกเป็นแค่ไข้เลือดออกค่ะ
ครับ
แล้วไปเดินทางไปหาหมอค่ะจะไปตรวจว่าเป็นอะไรหมากัดกลางทางค่ะ
อุ้ย
<laughs> เลยไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าก่อนก็เลยไม่ได้ตรวจว่าเป็นไข้เลือดออกพอกลับมาได้หนึ่งคืนอาเจียนออกเป็นเลือดค่ะน็อกไปเลย
อุ้ย
ไปคราวนี้ได้นอนโรงพยาบาลอยู่ค่ะอยู่ ICU 15 คืนค่ะ
อืม
มีทั้งโรคตับโรคไตวายฉับพลันเพราะวัคซีนพิษสุนัขบ้าแล้วก็มีปอดติดเชื้อค่ะ
แม่คุณเอ๋ยเดี๋ยวก่อน กี่อย่างเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> กี่อย่าง
เยอะค่ะกว่าจะได้ออกจากศิริราชก็
เหรอ
นานอยู่ค่ะเดือนเกือบ2 เดือนนะคะนอนโรงพยาบาล
อืม นับเป็น10อย่างเลยใช่ไหมตอนเนี้ย
ค่ะแต่
ประมาณนั้นเหรอ
ค่ะ
แล้วเราต้องเริ่มโอ้โหตอนนี้งงไปหมดแล้ว <laughs> แล้วต้องเริ่มยังไงเราต้องดูแลตัวเองยังไงต้องรักษาอะไรให้หายก่อนหรือว่าจะต้องทำยังไงก่อน
ก็ตอนที่เป็นไตก็ได้ฟอกไตค่ะล้างไตเจาะเข้าเส้นเลือดใหญ่ที่ต้นคอเลยค่ะ
ครับ
ได้ฟอก2 ครั้งต่ออาทิตย์ค่ะ
อืม
ต้องไปทุกวัน บางทีก็แต่ก่อนที่เป็นหนักๆอยู่เห็นหมอบอกว่าฟอก24 ชั่วโมงเลยค่ะถ้าไตดีขึ้นมันจะ เครื่องจะเตือนเองแล้วก่อนออกมาพักฟื้นที่บ้านนี่ก็ หมอบอกว่าอาจจะได้ล้างไตตลอดชีวิตถ้าไตไม่ฟื้นฟูค่ะ
อื
พอกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วก็หมอเคนค่ะไปบรรยายที่พิษณุโลกพอดีค่ะก็เลยได้ไปแนะนำมาดูอาการ
ม
หมอเคนก็เลยจัดยาให้วันนั้นเลยค่ะ
อืม
ทานได้แค่10 วันแรกไปเจาะเลือดตรวจดูหมอบอกว่าไตดีขึ้นค่ะฟื้นฟูแล้ว
อืม
หมอไม่นัดล้าง1 อาทิตย์ค่ะแล้วพอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งหมอถอดสายที่ล้างออกให้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ไม่ต้องล้างไตมา 3-4 เดือนแล้วค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย นี่คือร่างกายของเราคือสุขภาพของเราเราบอกเลยว่าประเมินด้วยตัวเองได้เลย
เดินได้
แต่ว่าตอนนี้แล้วอย่างอื่นล่ะที่เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะ
ก็
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะเมื่อก่อนก็มีเล็บดำมีตาเหลืองก็หายหมดแล้วค่ะ
อืม อืม
ดีขึ้นค่ะ เดินก็เดินเองได้ไม่ต้องมีคนประคองแล้วค่ะทำอะไรช่วยเหลือตัวเองได้แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจขนาดไหน
ที่สุดเลยค่ะเต็มร้อย
เพราะอะไรถึงมั่นใจ
ว่าเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของ PNK จริงๆค่ะ
สุดยอดเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของน้องเปรี้ยวฟังครั้งแรกแล้วแบบ
ค่ะ
ตกใจเลยอะนะแต่ว่าสุดท้ายวันนี้เราแข็งแรงแล้วเนาะ
ค่ะ แข็งแรงแล้วค่ะ
ตบมือตบมือตบมือ อีกหนึ่งท่านที่มาด้วยวันนี้พี่พิมพ์จากพิษณุโลก
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ไปขับรถเก๋งบรรทุกปุ๋ยค่ะเพื่อจะไปส่งลูกค้า
เหรอฮะ ครับ
บังเอิญใช้รถผิดประเภท ค่ะ มันหนักท้ายมันก็น่าเชิดมันก็แชร์เข้าต้นไม้
โอ้แล้วเป็นอะไรเยอะไหมอะพี่พิมพ์
ค่ะก็คือ รถก็ยับเยินค่ะ พิมพ์ก็สะโพกหลุดนะคะสะโพกหลุดก็สมองก็กระแทกแบบไอ้ตับม้ามฉีกเล็กน้อย
ครับ อืม
แล้วสมองก็ บวม
อืม
ค่ะ ก็เลยไปเข้าโรงพยาบาล ก็เลยเพื่อนนอนนานแล้วนอนสัก1 เดือนแล้วค่ะมันไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นก็เลยมีเพื่อนแนะนำเนาะท่านชุลีกรโพกำไปแนะนำอาหารเสริมว่าตัวเองเอาอาหารเสริมมาลอง
อืม
ทดแทนดูไหมยาหมอก็ไม่มีละยาอะไรไม่ใช่เหรอบอกใช่จ้า
อืม
ก็มีแต่ยาอักเสบแล้วก็บอกแบบนี้
ครับ
ค่ะก็เลยเอาเข้าไปกินในโรงพยาบาลได้
อืม
พอผ่าตะโพกหลุดแล้วเนาะแผลมันไม่ค่อยแห้งเลือดจะซึมออกตลอด
อื
ก็เลยให้ลูกสาวเอาอาหารเสริมเข้าไปเนี่ยค่ะใส่ขวดน้ำเข้าไปแล้วเป็นกระปุกก็เอาไปกินแทนอาหาร
ม อืม
เพราะว่าหนึ่งเรากินข้าวกินปลาอะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
พอหลังจากผ่าตัดแล้วเลือดซึมดี ปากแผลไม่กัดหนองค่ะมันแห้งเร็วดีก็เลยได้กลับบ้านได้
อืม
ก็นอนโรงพยาบาลอย่างน้อย2 เดือนกลับมาฟื้นฟูที่บ้านอีกครึ่งปี ก็มีแรงขึ้นแล้วก็ทานอาหารเสริมต่อเนื่องเลยค่ะ ไม่เกิน3 เดือนค่ะร่างกายกระชุ่มกระชวยขึ้นนอนหลับ
อืม
ดีร่างกายสดใสขึ้นเยอะเลยค่ะ
จากวันที่ประสบอุบัติเหตุจนถึงวันนี้นานยังครับพี่
ประสบอุบัติเหตุ ค่ะตอนนี้ประสบอุบัติเหตุมาจบครบนี้ก็ปีครึ่งแล้วค่ะ
ปีครึ่งแต่ว่าตอนนี้คือเดินเหินอะไรสบายไหม
ได้ช่วยเหลือตัวเองได้เยอะแล้วค่ะจากนอนติดเตียงค่ะนอนติดเตียงเลยหมอก็บอกว่าไปดูแลเอานะ
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสก็ฟื้นฟูได้ก็จะเดินได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของพวกคุณเขาก็บอกประมาณนี้
อืม ครับผมแล้ววันนี้แข็งแรงและดีไหมฮะ
ค่ะ ก็70%แล้วค่ะจากศูนย์เลยอะค่ะนอนติดเตียงแบบนอนเป็นผักเป็นปลาประมาณนั้นเลย
70% แล้วเนาะ ก็ขอให้พี่พิมพ์แข็งแรงขึ้นเร็วๆแล้วก็หาย
ใช่
100% ได้
ใช่ใช่ค่ะได้ค่ะ
เร็วๆนะ
ค่ะ
เรียกว่านี่คือ 4 ตัวอย่าง 4 ประสบการณ์ดีๆนะครับที่มีปัญหาสุขภาพ แล้วก็วันนี้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
เพราะอะไรไหนขอคำการันตีหน่อยเพราะอะไรเอ่ย
เพราะ PNK ครับ
ทีละคนทีละคนเพราะอะไรเอ่ย
เพราะ PNK ครับ
เพราะอะไร
เพราะ PNK ของเราค่ะ
เพราะอะไรจ๊ะ
PNK ค่ะ
ค่ะ เพราะผลิตภัณฑ์ของ PNK Global นี่แหละค่ะ ของท่านดรประธานรัชนีมหานิยมนี่แหละค่ะ
ครับผมก็ขออวยพรนะให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ขอให้เป็นพี่น้องครอบครัวที่น่ารักของ PNK ต่อไป แล้วก็มีอะไรก็อย่าลืมเอาไปแบ่งปันคนอื่นด้วย ใครมีปัญหาสุขภาพนะ ใครร่างกายไม่แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้ว แต่มาปรึกษาทุกท่านได้เลย และก็ทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันที่นี่หวังว่า PNK จะได้ช่วยทุกคนให้มีความสุข happy สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทุกคนเลยนะจ๊ะตบมือ PNK เอาแล้วนะครับเวลาหมดหมดเวลาแต่ไม่หมดใจนะจ๊ะทุกคน สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามได้ใหม่ ส่วนใครที่พลาดการรับชมนะครับ สามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube ของรายการเกษตรสนามเป้า รวมไปถึงแฟนเพจของรายการเกษตรสนามเป้าได้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้เข้มทนคนหล่อและทีมงานที่หน้าตาดีๆ เหล่านี้ลำลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย